ถ่ายพ้นตกกับบ่ตกพี่น้องเอ้ยเบิดมือ เวลาเห็นยังลูก หึ โนแนทเอาลงเถิน โนเอ้ย เอาไพ่ลงไพ่ลง อย่าพี่ไปได้ลูกมันถึกตู้แล้วลูกถึกตู้แตกนะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันบ่งาม เอาติ๊บขาวมาติ๊บหนึ่งลูก สามโต๊ะแล้วก็ปิ้งไว้ให้เขาลุง ห้องกินก่อน ลงมาลงมากินข้าวแล้วก็เมื่อ ไอ้โน่ มาห้ามอย่าดึงไปลูกอย่าดึงไป ใส่ผ้าโตกนั้น นี่ไพ่อ่อนๆเด้อเฮ้ยผัดใหม่ใช่ หลาดึงลงมาพี่ละ มันตันประตูลูกมันตันประตูประตูสีตกใส่หัวดึงมา ลูกสาวแต่งผ้าขาวให้กิน มากินข้าวก่อนจังเมื่อนี่ เฮ้ย มาหัว กินข้าวแล้วจังเมื่อ เอาติ๊บหนึ่งลูกเอาติ๊บหนึ่ง เอาเอาติ๊บเดียวก็พอมันสิเป็นไม่ให้เขาลุงติ๊บหนึ่ง เอาไปเมีย
เพื่อน
น้อยมึงไปนั่งทั้งนั้นน่ะดากมึงนะ
ได้
เบิ่งแม่เอาปลาให้กินมั้ย แล้วเขาไอ้ลูก
บ่ทันอยาก
มากิน กินไหนก็เมื่อ เอ้าข้าวมาห้ำ น่ะข้าวผัดบกิน
สี่แสน สี่แสน
ว้าว
เอ้า
โอ้ยไปนั่งไม่ใช่พวกเหยาะอยู่ใน
นี่ก็มาออกนี่
โอ้โห
เอาคือปินกัน
ก็ย้อนว่าเขากินถูกคนกินก็
คนตั้งอยู่พี่เร็วก็ปูอยู่พี่นี่ดึงมานี่ มาโน่
ยังบ้านเห็นแต่หลัง
บ่กิน มากินเถอะมากิน อุ้ยมันกินอะไร
แต่ว่าผู้ซิมบ่กินแล้วเราบ่กิน
โน่มาเด้อมาเด้อ
เจอินอิ โอ โอ แต่
มันตอบเสียง
บ่ตอกดอก
มันตั้งแล้วปะ
โอ้ช่องไอ้น้องเฮ็ดล่ะ
บ่กินบ่
กินเลยฮะ
อืม
บ่ทันยากบ่ทันยาก
ได้เฮ็ด
บ่อยากก็บ่กินเท่านั้นตัว
ได้เฮ็ดได้อยากเมื่อ เอาเนาะ
อืม บลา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 
ปลาแม่อยากกินปลา
บ่กินเนาะ
บ่กินบ่ สบายดีพี่น้อง
ไปไป
ไป อย่าให้เขาเจ้าแซงเด้อไปค่อยๆ
บ่หาสิไปเดี๋ยวก็เซ็ก
เรียบร้อยเลย
อิหยังกะ
ชอบไม่ใหญ่ไปเบิดลงแล้ว
ชวนแม่ใหญ่ไปบุญโอ้ยอิหยังกะ เบิ่งเบิ่งอย่าเฮ็ด มันจะเป็นตาม
หมดแม่งเหรอ
จนเลือดออกเก่าเลย ด้วยเด้อ แม่ไปบุญโลด อิหยังอิหยัง
เดนนูเดนนู เอ็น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 
อ้ายเมื่อแล้ว กินแล้วแม่ตัวน่ะ
เอาไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มัมมัม
ห้องกินข้าวก็บ่กินซ้ำ
มานุมานุ
อ้ายบ่กินยังว่าอ้ายบ่อยาก
รัก
เอาเด้ โอ้ยเนาะ
ว่าไป
อิหยังลูก
ไป
อืม
ทันบ่
ผัด จับอันนี้ผมมา แต่เจ้าของก็มีแต่น้ำมันแล้ว
เก่า
โอ้ย หมอนี่เนาะ กินยังไปทาแป้งนี่
กลับธรรมเก่าบ่
อืม น้ำมันเต็มอยู่
ยุ่มบ่หา มามาเกิด
กินกินละ
อิ่มแล้ว
เรียเป่า
มันบ่ได้ฮ้อนลูก
เล่นเนาะ
ตัวนี้
รถมาบ่เลย บ่แม่นโอ้ยรถเข้า
แม่น
เอออิหยังว่ากัดลูกมัน
เอาดิน
ไม่ใช่
มดแดงบ่ลูก อย่าเกาอย่าเกามันเปื้อนมือนี่งอนนี่ หมดเตียน
บดแดง
อ๋อกูกินจ้ะ เป็นเจ้าเวล
หมอหน่อยมันบ่กินเนาะบ่กินแต่ไข่ เป็นบ่เนาะ
อืมมามันจะมันกัดมือนะลูก
บ่ว่า บ่ได้อาบน้ำใหม่จะบ่ได้ฮะ เปื้อนหมดแล้ว
เบ้เบ้
อืมอย่าหักมัน โอ้ย มันสิกัดมือ
คนรักสัตว์เนาะ
หักตัวเองนะจนสิบ่มีกินนะ
โอ้โห มาตัวสองสามตัว นะ นี่เก่าตัวนี้จนเลือด โอ้ไป
เปิดมือ
บ่มีมันก็มีแต่หม่องเดียวนี่เห็นบ่นี่
ฮะ
บ่ได้จังไปอาบน้
โดดแล้ว
ฮะ
ำมันแล้วตัวละเทดิบ
โอ้ย
ตัวละเทให้มาหมด หมดตัว เอามาห่วงผู้เดียวอยู่ติบเขาก็โลด
โอ้โหมันบอกแข่งลูกแข่งเมีย เอาไปห่วงกินไปเดียว
เอาลูกบ่ถึง
ไปตามโลกกับเมื่อแล้ว
อยาก อยากแล้วเฮ็ดกินแต่ยังนะคันมือต้องได้ยินเสียงอ่ะ
มาเห็ดยังกินเด้ อืมแล้วเมื่อบ้านเนาะ
เออวันศีล
วันชื่น
มื้อบูชา เราก็เฮ็ดเรือนอยู่
เอ๊ะ
ผู้ศีลเนาะ
โอ้ย
เออมาตอนนี้ก็พอ พอแล้วไปล้างมือบ่ลูก ไปย่างๆไปล้างมือไป
น้ำดำน้ำ ดำน้ำ
จะมาเสร็จใส่เอือไหม
ไปไปล้างมือจะกินน้ำปะ
น้ำ
อย่างแม่
น้ำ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 
ล้างมือ
กลับไปไปล้างไป
น้ำน้ำน้ำ
มันชีทกเลย
ออกมาออกมาออกมา
มาไหมมาลง
กินรถกินรถเลยกินรถพี่ไปกินทางผมไป
อย่ามาอีกแล้วนะ
ไปไปไป เฮ็ดอะไรลูก ไปไปล้างมือปะมือสิแสบปะ
ไปล้างมือก่อนลูก
ปะปะมีแต่น้ำมันนะ ตามจ้ากล่องแม่โต๊ะเนี้ยสิไปตาม แม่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 อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดนะแม่
อย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้อกูตีมึงแถไหนกูไปสอเลยเด้อเออ
มันตุ๊กแกตุ๊กแกไป
มันยังมันมากอดคอย
บ่กดดอกยันแต่มันเบรกบ่อยู่
อุ้มมาอุ้มมา
ไปไปล้างไปมะ พอพอพาไปล้างมือปะ
ไปล้างมือแล้วนะมาให้กินในนี่แก้นข้าวนี่
ไปล้างใช่ลูก โอ้ไปล้างอยู่เฮือนผมปะ
หนาใส่กันไปละ หนาของน้ำ
นี่นี่น้ำนี่มามาพอสิล้างนี่น้ำ นี่น้ำนี่ลูก นี่น้ำนี่ พี่พี่พี่ พี่น้ำพี่นะ พี่พี่
เอ๊ะ
นั่นแหละพี่น้อง